ยักษ์มานพเพื่อน ตาย เข้าไปไกล ด้วยมีใจ หวังสวัสดิ์ ครั้นเข้าชิด คิดได้ ว่าไม่ดี จึงพาที ชื่นชม ไม่วาง ตา ริมปาก เอี่ยมเทียมสี เอ่ย ลิ้นจี จิม เป็นลัก ยิ้ม แย้มไม้ เอ่ยทั้งซ้าย ขวา ขนง เนตร เกตกร เอ่ย กันละยา ดังเลง คาง ผุด พอง เอ่ยละอองนวล ทำมือชะนาย จะ ได้ เอ่ย ดวงสมร เป็นคู่ เคียง นาง นอน เอ่ยแย้มพระสวน จึงเข้า ชิด ติด กายเอ่ย ไม่คร่ำครวญ ใจแปรปรวน ปาน รัก เอ่ยชัก พา
ดูก่อน นางผู้มีร่างกายอันงดงาม เหตุไฉน เจ้าจึงมาอยู่ที่นี่แต่เพียงผู้เดียวเล่า เจ้านะ ชื่ออะไรหรือ เป็นลูกเมียใคร เหตุใด เจ้าถึงมาทำให้ป่า อันเป็นที่อาศัยแห่งช้าง และเสือ สว่างอยู่เช่นนี้เล่า เรา คือมานพผู้เดินทาง เราขอนอบน้อมต่อเจ้า เจ้า จงรับความนอบน้อมต่อเราได้เถิด
ดูก่อนท่านมานพ เรา ชื่อว่าสัมพุลา เป็นพระชายาแห่งพระโอรสโสธิเสนกุมาร ผู้เป็นราชบุตร แห่งพระเจ้าพรหมทัต เมืองพาราณสี
เมื่อนั้น สัมพุลาสุด ตัว ลงก้มหน้า สองมือประนม น้อมวันทาแล้วเล่า ความแต่ต้น มา ด้วยกริ่งใจ พระสามีเรานั้น เป็นโรคร้ายไม่สบายนานนัก สดขานไข โรคเรื้อนลามลุก ยิ่งปวดใจ จึงพา กัน มาอาศัย ในพงพี
เมื่อ เมื่อนั้น ยักษ์มานพ ฟังความเอ่ยนางชม สี จึงกล่าวต่อไป แต่โดยดี ตัวเรานี้หวังช่วย จะอุ้ม ชู อันตัวเจ้า เฝ้าผัว ที่เป็นโรค ผู้อับโชค วาสนา ไม่เลิศ รู้ ไปอยู่ด้วยกับเรา เถิดชมตรู เคียงคู่ แนบสนิท นิทรา
อันตัวเรา เป็นผู้ที่มีความทุกข์อยู่เป็นเนืองนิด จะมีผิวพรรณและรูปร่างที่งดงามได้อย่างไร ขอเชิญท่าน จงไปหาหญิงอื่น ที่มีรูปร่างงดงามยิ่งกว่าเราเสียเถิด
ยักษ์มานพ หยาบคายเอ่ยรายชกาจร้องตวาดว่านางเอ่ยยังต่ำทางถือดีปฏิเสธเอ่ ยไม่นำพาระวังมอบภารา เอยให้ตามไว แม้นคิดติดตาม เอยจะต้องโทษหากข้าโกรธนางจะมวย อย่าสงสัย เป็นอาหารสำราญ เอยตามแต่ใจ จะว่าอะไร หรือเจ้า สัมพุลา
เราไม่ยอมไปกับท่านดอก ท่านจงไปเถิดไป
ดี งั้นเราจะได้เห็นดีกัน
ปล่อยแล้วอย่างนี้นะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยแล้ว